สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงพร้อมแปลและบรรยาย แล้วก็วิเคราะห์ความคิดของนักเจ้าของเพลงเนาะว่าเขาอาจจะหมายถึงอะไรนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ผมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็ในเวลาที่ผมจะร้องเพลงเล่นๆผมก็จะแปลเนื้อทำความเข้าใจเพื่อความสนุกเพลิดเพลินในการเล่นมากขึ้น ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ Tah Artis สตูดิโอนะครับ ก็ออกแบบตกแต่งภายในในราคาที่ไม่สูงนะครับ สามารถทำได้ทั่วไทยก็คือส่งแบบส่งอะไรมาคุยกัน แล้วก็สามารถสร้างแบบได้เลย โดยที่ยังไม่ต้องไปหน้างานก็ได้ แล้วก็พอรูปแบบผ่านแล้วตอนที่ลงรายละเอียด อันนี้ก็สามารถที่จะให้คนไปวัดหน้างานหรือว่ายังไงอันนี้ลองคุยกันดูนะครับ ติดต่อไปได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หก สอง หก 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 ผมพยายามทำมือไม่รู้จะกลายเป็นงงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้เพลงที่เราจะมาเล่นกันก็คือเพลง You Are Beautiful นะครับของ James Blunt นะครับ James Blunt เขาเป็นคนอังกฤษนะครับ เอกลักษณ์ของเสียงเขาก็จะแบบออกแบนๆสูงๆนิดนึงนะครับ มันก็จะได้อารมณ์ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ My life is brilliant. My love is pure. อ่าชีวิตของฉันเนี่ยยอดเยี่ยมมาก Brilliant แปลว่ายอดเยี่ยมนะครับ Brilliant จริงๆศัพท์นี้มันมาจากพวกเพชรพวกอะไรเงี้ยเขาเรียก brilliant ครับนะครับ มันสุกสกาวส่องสว่างเนี่ย My love is pure ความรักของฉันเนี่ยมันบริสุทธิ์นะครับ อ่ะ I saw an angel Oh that I'm sure ฉันเห็นนางฟ้าแล้วก็เรื่องนั้นเนี่ยฉันมั่นใจได้เลย ฉันมั่นใจได้เลยว่าเธอเป็นนางฟ้า She smiled with me uh, she smiled with me on the subway. She was with another man นะครับ เธอยิ้มให้ฉันที่ subway นะครับ แต่ว่าเธอมากับคนอื่น But I won't lose no sleep on that 'cause I've got a plan. You are beautiful นะครับ I won't lose I no sleep on that ก็ฉันจะไม่มีทางยอมแพ้ no sleep on that ฉันจะไม่นอนนอนหลับบนสิ่งนั้น ก็พูดง่ายว่านอนทับเนาะภาษาไทยก็มีใช้คำว่านอนหลับทับสิทธิ์เนาะประมาณนั้นฉันจะไม่นอนหลับนอนหลับแล้ว 'Cause I got a plan นะครับ You are beautiful เพราะว่าเขามี plan แล้วก็เขาก็บรรยายว่าเธอสวย You are beautiful. You are beautiful it's true อ่าเธอสวยเป็นความจริง I Saw your face in the crowded place ในที่ที่คนพลุกพล่าน And I don't know what to do นะครับ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะฉันจะทำยังไง 'Cause I never be with you ครับ เพราะว่าฉันไม่มีทางได้อยู่เคียงข้างกับเธอแน่ๆนะครับผม เวลาเล่นเล่นไปแปลไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบผิดพลาดนิดหน่อย แต่ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเล่นต่อเนื่องไป มันก็จะไม่ค่อยหลุด rhythm นะครับ มาท่อน verse ท่อนต่อไปนะครับ Yes, she caught my eye as we walk on by นะครับ ใช่แล้วเธอ caught my eye เธอทำให้ฉันสะดุดตานะครับผม As we walk on by ตอนที่เราเดินผ่านกันแบบไม่ไม่ไม่ได้สนใจกันนะครับ You can see from my face that I was flying high and I don't think that I will see her again นะครับแปลให้ถึงนี้เลย เธอคงจะเห็นว่าตอนที่ฉันเห็นหน้าเธอฉันอะรู้สึก flying high นะครับ รู้สึกเหมือนบินสูงนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสุภาพนะครับ แต่ถ้าเวอร์ชันไม่สุภาพเนี่ย แบบเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันไม่ได้เรียกว่าหยาบแต่เรียกว่าจริงใจเนาะเพราะฝรั่งเขาใช้คำว่า fucking กันแบบจริงใจเนาะบอกว่า fucking high นะครับ และ high เนี่ยแปลว่าเมาแปลว่าบินสูงเนี่ยครับ สมมติอ่าเหมือนเหมือนเหมือนยาศัพท์ของยาเสพติดเนี่ย are you high ก็คือคุณเมาหรือเปล่า แล้ว flying high นี่ก็คือเมาในความรักกันเนาะอ่าเหมือนเมาในความรัก I like fucking high and I don't think that I'll see her again ฉันไม่คิดว่าฉันจะได้เจอเธออีกแล้ว But we shared moment that will last till the end till the end นะครับ แต่ว่าเราได้แชร์ช่วงเวลาที่ last till the end last เนี่ย ถ้าทุกคนเเคยได้ยินความหมายก็จะแปลว่าสุดท้ายใช่ไหม แต่มันไม่ได้แปลแค่ว่าสุดท้ายอย่างเดียว มันแปลว่า ยาวนานไปจนถึงก็ได้ อย่างเช่น our love will last forever ความรักของเราจะยาวนานไปจนช่วงสุดช่วงเวลา หรือว่าแต่เราสามารถใช้คำนี้ทั่ว ๆ ไปได้นะ อย่างเช่นว่าไฟดับเนี้ย um, how long is gonna last how long the electric gonna come back เนี่ยมันคือมันจะนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่ะนะครับ ใช้คำว่า last อย่างนี้ Till the end you're beautiful you're beautiful เธอสวย You are beautiful it's true เธอสวยมากนะครับ I saw your face in the crowded place ฉันเห็นหน เธอในที่ที่คนพลุกพล่านนะครับ And I don't know what to do และฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำยังไง 'Cause I'll never be with you เพราะว่าฉันไม่มีทางได้อยู่ร่วมกับเธอได้หรอกนะ นะครับ ดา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 อ่าอันนี้ก็คือแบบนะนะ instrument นั่นแหละ เหมือนโซโล่ เขาโซโล่ด้วยปากเนาะโซโล่ด้วยได้ได้ได้นะก็ แค่นี้ก่อนเพราะว่า ยาวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ แล้วก็พอโซโล่เสร็จก็ You're beautiful เธอสวย You're beautiful You're beautiful it's true นะครับ คีย์ของ เจมส์บลันต์เนี่ยค่อนข้างจะสูง แต่ว่าเขาจะร้องแบบไม่หลบเสียงนะครับ แต่ใช้เป็นการทำเสียงให้เล็กๆแทนนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของเขา There must be an angel with a smile on her face มันต้องมีนางฟ้าเนี่ยที่มีรอยยิ้มบนหน้าแน่ๆ With which she thought that that I should be with you ที่นางฟ้าเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยควรจะได้อยู่กับเธอนะ แต่ว่า but it's time to face the truth แต่ว่ามัน เข้าสู่เวลาที่จะต้องค้นพบความจริงแล้ว I will never be with you ฉันไม่มีทางที่ได้อยู่ร่วมกับเธอหรอกนะครับ ก็ ก็เข้าใจได้นะ จะไปได้อยู่ร่วมกันได้ยังไง ก็แค่ไปเจอกันบนซับเวย์เห็นเขาแล้วก็ เอามาแต่งเป็นเพลงแบบว่า อารัมภบทเนาะเขาก็แบบ feel ศิลปินมากอะเนาะเจมส์บลันต์เนาะเจอเจอคนสวยก็มาแต่งเป็นวรรคเป็นเวรก็สุดท้ายฉันก็ไม่มีทางได้อยู่กับเธอหรอกก็ มันก็ไม่มีทางอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็เมื่อฟังมาถึงขั้นนี้แล้วก็ ขอขอบคุณมากนะครับ ที่สนับสนุนกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้เรื่อยๆ ชอบเพลงไหนอยากฟังเพลงไหน แชร์คอมเมนต์ไว้ได้เนาะอันนี้เรียกว่าเล่นไปแปลไปเสริมความรู้พัฒนาแล้วก็ ฝึกร้องไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ